สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องตองพรพรหม ทักทายบ่าย 2ครับ4 กันยายน 2564 มาพบกับท่านผู้ชมที่เป็นผู้สูงอายุ ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนทุกท่านครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านก็ คอมเมนต์มาถามเหมือนกันครับว่า เงินผู้สูงอายุที่เข้าบัตรคนจนเดือนละ100เดือนละ50 บาทนั้น ในเดือนตุลาคมหรือว่าในเดือนต่อๆไปนี่จะมีการเติม เงินนี้เข้าบัตรสวัสดิการเอกแห่งรัฐนี่ให้กดเงินสดได้อีกไหมนะครับมีคำถามเยอะมากนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผู้สูงอายุก็พากันกดเงินได้แล้ว เป็นเงินย้อนหลัง10 เดือนที่ คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ประชุมกันแล้วมีมติให้ช่วยเหลือผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยให้โอนย้อนหลัง10 เดือนที่ยังไม่ได้ ในรอบที่ผ่านมานะครับตอบคำถามเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็คือว่า เงินนี้นะครับมันเป็นเงินคนละก้อนกับเงินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ เงินโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยเป็นงบประมาณจากรัฐบาล จ่ายเข้าบัตรโดยกระทรวงการคลังเป็นเจ้าของงบประมาณสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเป็นผู้ดูแลงบประมาณ วงเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นวงเงินรูดซื้อสินค้าวงเงินค่าแก๊สค่า45 บาทต่อ3 เดือนนะค่ารถโดยสารต่างๆนะ งบต่างๆที่เติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่พี่น้องได้ใช้อยู่นั้นเป็นงบจากรัฐบาลเป็นงบประมาณของรัฐบาลนะครับ ส่วนเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ไม่ใช่เงินงบประมาณของรัฐบาลแต่เป็นเงินจาก กองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติ เพราะฉะนั้น เงินผู้สูงอายุ รายการนี้จะถูกเติมเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเมื่อไหร่ยังไงนั้น มันก็ต้องขึ้นอยู่กับ ประเด็นที่1กองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติมีงบประมาณไหมเรื่องที่1เรื่องที่2ถ้ากองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติมีงบประมาณแล้ว ต้องผ่านความเห็นชอบ ของคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติด้วย ถ้าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติประชุมกันแล้วมีมติให้จ่าย เข้าบัตรตั้งแต่เดือนไหนถึงเดือนไหนอะไรทำนองนี้ และกองทุนผู้สูงอายุแห่งชาติมีงบประมาณก็สามารถจ่ายได้ เหมือนกันกับ เมื่อ30 กรกฎาคมที่ผ่านมามติคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติบอกให้เติมเงินเข้าบัตร10 เดือนย้อนหลังก็ได้เห็นไหมครับประชุมกันตั้งแต่วันที่30 กรกฎาคม 64 กว่าจะทำการได้สำเร็จเพราะว่าระบบราชการเนี่ยมีขั้นตอนโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็ทำมาเรื่อยๆจนสำเร็จก็คือสามารถเติมเข้าบัตรได้เมื่อวานนี้3 กันยายน 2564 นะครับ ทีนี้ต่อไปจะมีไหมเนี่ยล่าสุดฟังจากและดูข่าวจากผลการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติครั้งที่แล้วเขาประชุมกันนับเป็นครั้งที่ 2/2564 เมื่อ 30 กรกฎาคมนะครับ เบื้องต้นเนี่ยให้เติมเงินได้ถึง30ให้ถึงกันยา 64 เงินที่ได้เมื่อวานนี้ครับผู้สูงอายุที่ได้ผ่านบัตรเมื่อวานนี้ครับ เรียกว่าเป็นการเติมให้แล้วนับจนถึงเดือนกันยายน 2564 นะครับ ต่อไปถ้าหากจะมีก็จะได้เดือนตุลาคม 64 เป็นต้นไป ตุลาพฤศจิกาธันวาอะไรก็ว่ากันไปยาวไปยาวๆไป แต่ถามว่าจะได้ไหมตอนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติยังไม่ได้บอกว่าจะให้นะครับตุลานี่ยังไม่ได้บอกว่าจะให้ เพราะว่าเบื้องต้นในการประชุมครั้งที่แล้วนี่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติบอกว่าให้จ่ายถึงกันยายนก่อน ส่วน ระยะยาวตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไปนั้น จะมีการแต่งตั้งคณะทำงานพิจารณางบประมาณด้านนี้ เมื่อมีคณะทำงานพิจารณาด้านงบประมาณด้านนี้แล้ว รายละเอียดจะเป็นยังไงจะเติมได้เมื่อไหร่ยังไง จึงจะมีการออกข่าวมาทีหลังนะครับ ซึ่งก่อนที่จะเติมเงินเข้าบัตรได้จะต้องมีการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุกันอีกรอบก่อนจึงจะถ้ามีมติของกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเห็นชอบให้เติมเงินให้ช่วยเหลือจึงจะเกิดขึ้นอีกนะครับตอนนี้เดือนตุลาคมเบื้องต้นข้อมูลณวันนี้ ข้อมูลณวันที่ 4 กันยายน 64 นี่เดือนตุลาคมจะยังไม่มีนะครับ ยังไม่มีเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้นะครับจะยังไม่มีการเติมเงินเข้าบัตรก่อน ส่วนจะได้วันไหนอะไรยังไงในอนาคต ต้องมีการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุอีกครั้งก่อนจึงจะทราบว่าจะได้วันไหนเติมยังไงต่อไปเพราะล่าสุดคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติบอกให้ เติมเงินเข้าบัตรในส่วนของผู้สูงอายุนี่ได้ถึงกันยา 64 ก่อนซึ่งก็เติมไปแล้วเมื่อ 3 กันยาที่ผ่านมาคือเมื่อวานนี้ ส่วนตุลาคมเป็นต้นไปเขามีคณะทำงานอยู่จะมีการดำเนินการในด้านการพิจารณางบประมาณต่างๆจะหางบประมาณมาจากส่วนไหนมาเข้ากองทุนผู้สูงอายุพอ กองทุนผู้สูงอายุมีงบประมาณแล้วจึงจะเติมได้นั่นพอมีงบประมาณแล้วคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะได้ประชุมกันอีกถ้าประชุมกันอีกมีมติให้จ่ายเดือนไหนถึงเดือนไหนก็จะมีข่าวมาเป็นระยะระยะครับช่วงนี้ก็ขอให้รอไปก่อนนะครับเป็นอันว่าตุลายังไม่ได้นะครับแต่ ยังไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้ ก็จะมีการดำเนินการในอนาคตนะครับหากมีการดำเนินการและมีข่าวว่าจะได้เมื่อไหร่ยังไงก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหลังนะครับเราก็จะเกาะติดข่าวนี้มาเล่าให้กับผู้ชมทางบ้านฟังเป็นระยะระยะนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่เคยกดติดตามช่องตองพรพรหมนะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดเลือกทั้งหมดไว้ด้วยเมื่อเรามีข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้จะทำคลิปแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบทันทีครับพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปนะครับสวัสดีครับ